อ่าพี่น้อง
ได้พ่อใหญ่บอยอ่ะ
กำลังขันเรา
แม่แม่แตนว่าดี แม่ก็เห็นแม่แตนหรอบัดเนี่ย
แม่ได้
ดังมาของอ่ะ
แม่บีบนวดให้อ้ายค่ะ
ก็เห็นพ่อแม่แตนหรอบัดเนี่ย
เซ็นสัญญางานหมดมื้อเลยมื้อนี้ ช่วยกันกับน้องอาร์ม
มันเจ้าคือมาลงเฟียดเนี่ย
เหยียบให้มันถูกเส้นเด้อนาย อย่าเหยียบผิดเส้นเด้
มันจะมาเล่นอยู่หน้าเสียคือมาลงเฟียดนะ
แพทย์แผนไหนนี่
มันมีไอ้ครับเตี๋ย
อือฮึ
ก็เลยไม่ได้ลงเตี๋ย
อืม ไปเซ็นสัญญางานทั้งวันเลยนะคะ แม่ แม่บีบให้อ้าย
โอ้ย กลางรถเราโดนแบบเนี้ย
ช่วยกัน ช่วยกัน
การต่อการพี่น้องบ่มีเวลาพักผ่อนหลาย
อืม บ่ได้นอนพร้อม
แต่ว่าหลังแข็งบักคัก
แม่แตนแม่แตน
บ่ได้นอนพร้อมอ้าย
แม่ไง ลูกไส้หลาเจ้าอยู่ไส
อันนี้เหรอลูกก็หลา
ฮะ
นี่เหรอ
ได้ไปยายบอยอ่ะ
นี่เหรอนอนกันกัน
อีหลีเนี่ย
เหนื่อยแล้ว
<laughs>
เรามาแต่ข้อลาเติง
แต่มาแต่หลายมือมันก็ไปเรียนอยู่ศรีสะเกษนะ
แม่บีบให้อ้ายค่ะ
ไม่ได้อยู่ในเช้าแต่เลยบ่
เพราะว่าอ้าย
มามื้อนี้แล้วก็บ่เรียน
ไอ้ไปเซ็นสัญญางานต่อกันหลายมื้อแล้วพี่น้อง
เรียนเทศญาเบิดมือ
มื้อหนึ่งสองงานสามงานอ้ายก็เลยบ่ได้นอนค่ะ
งานเรากำลังบุก
ทีนี้พอมันไม่ได้นอนแล้วมัน มันก็เคิกแล้วมันก็นอนบ่หลับไปเลย
ว่าเจ้าเรียนอยู่โกสุมมา แล้วปะ
ไปนำกันกับพี่อาร์ตได้นอนบ่พี่อาร์ตนั่น
บัวเดี๋ยวมันชมสวน
มานี่
อะไรนะ
กันดีๆแม่ตักตอกตอกตกเว้ย
เกือบมันชมสวน
<laughs> สู้เขาค่ะ
กลางเป็น ตอกรักดีๆแม่มานี่กันดีๆแม่
สู้เขาสู้เขาสู้เขา อืม
พี่ว่ามันกันผู้เนี้ยเหรอพี่แม่แม่แตน
หนูหนูนั่งแป๊บนึงนะเด้อค่ะ
ใส่ลูกไผ่เจ้าเดีย
อืม ลมช่วยๆ อีแม่เรามาถามข่าวค่ะ อีแม่หน้าเชือกมาถามข่าว
ไอ้ลูกไผ่แอนอลาดินเดีย
อืม บีบให้อ้าย นั่งรถโดนๆมันก็ปวดหลังปวดแอวเดะ บ่แม่นของดีเดะพี่น้องนั่งรถทางไกลหรือว่าเดินทางบ่อยๆ
นี่ ลูกไส้หลาแม่เตียน
โอ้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 
มันคือคักคือเนี่ยแต่อ่อนเอเล่แล้วลูกไส้หลาแม่เตียน
<laughs>
ทำเนี่ย ลูกไส้หลาแม่เตียนคือคักบ่ของ ลูกไส้หลาแม่เตียน
เออ แม่ก็ได้ <laughs> เพิ่นอยากหยอก <laughs> โอ้ย
หมูคักหมูเนี่ยเว้ย
เอาเอาเอา
ผู้ดีตัวละเนาะ ฮะ
คือในรูปบ่แม่
แม่นผู้เดียวกันบ่ค่ะ เออ เอาฟองซอง
ดีว่าอยู่ปะขอไปนอนน้ำจะขึ้นไง
<laughs> บีบบีบบีบนวดนวดนวด พี่น้องเอ้ย
ใส่หมวกแจ็คกิโลกับว่าใส่หมวก อายุได้เท่าไหร่แล้วอายุได้เนี่ย
<laughs>
เรื่องด้วยไปหอดหาที่คน หาลงไปแมน
อืม บีบก่อนพี่น้องเอ้ย
ป้าดผู้ดีตัวน่ะแม่แตนลูกชายเจ้าแม่ฮะ ฮะ
มันเมื่อยมันล้า
งามก็อยู่ในรูปพุ่น
ใช้ร่างกายแบบหนักหน่วง <laughs> พักผ่อนพักผ่อน
จะมาเรียนเฮียนตุข่อยละติบัดเนี่ย
เล่นแล้ว มาเล่นนี่ล่ะ
เพราะว่าเป็นผู้นำเว้าเรียนแม่ เจ้าคือว่าวันที่สิบเอ็ดสิไปเรียนอยู่หน้าเสียเด้เจ้าคือบอกต้องหอแต่วันที่สิบ
<laughs>
ว่าบอกไอ้เพ่นเพ่นหูหลายๆเว้ย
บีบบีบบีบ <laughs>
ได้หลาเป็นเงินแสนก่อนเงินก่อนคำ
แล้วเดี๋ยวก็ส่วงเดี๋ยวก็เซา
ก่อนแสนก่อนล้าน ผู้ดีกับผู้ดีผู้ดีก็อยู่ในรูปเดี๋ยวนี้ คุณตาผู้สาวเป็นปุ่มเป็นพวกผู้สาวน้ำมาแตกใส่เด้
ปูสาดไปจ้าแม่
ได้ยินบ่ ผู้สาวยางกายบ่น้ำแตกหักคุณได้ยินบ่
แตกบ่แตกกับหมู่นะว่าล่ะ
อือ
เอ
ว่า
ไปปูสาดเด้อแม่เด้อ
อ แต่ถ้าข่อยเป็นแม่ห้างข่อยก็แตกแน่เนาะ
<laughs>
ตายแล้ววันนี้
โอ้ยเนาะ
ยางหาผู้
เบิดคำสิเว้า
ยางหาผู้สาวมาน้ำแตกอยู่ถ้าบ่อย
เออเอา เอาแต่สิว่าค่ะ เอาแต่สิว่าเลย ปูสาดถ้าฟังลำมื้อแลงเด้อแม่เด้อ
อันนี้ข่อยก็เห็นเท่านี้แล้ววันเนี้ย ข่อยเห็นเจ้าแล้ววันเนี้ย
เห็นแล้วบ่แม่
<laughs>
เออ
เอ้อเสียงหัว
เมื่อนั้นบวชเจ้าขับรถไปกล้องขอหน่อยขอเบิ่งอยู่ขอบ่ได้เรียก
เสียงหัวก็เป็นตาแซ่บทั้งว่า
แต่ว่าขอบ่ได้หนึ่งเขา
ฮ้อน มาแล้วหุ่นข้างหลังอีกเป็น
ไม่จางอย่างมากเป็นเมียตลาดกระบาดเมียเรา
อ่านมาอีกแล้วแม่เยซี แม่เยซี เออแม่เยซีหวัดดี
โอ้
แม่เยซีเจซีมานี่
มาพ้อผู้คือกันแท้เนาะบัดนี้เนาะ
จะมาลูกได้จักเดือนแล้ว
โอ้ยจังกับแม่บริษัทตะเกีย
เนี่ย
ถ้าผู้สี่มันยังว่าท่านหูยุ่งไม่สี่ข่อย
แม่มันจังบ่บัดเนี่ยครับก็อยากลามนี่มาพูดได้สี่วันอยู่บัดเนี่ย
ไปไปสุบ้านเขาสี่สุบ้านเนาะของชื่อว่าอะไรนะเจ้าลูกไหนเนี่ย
แม่ งบอกแต่ว่าเรามีฝีปากนะเรามันเราเตรียมของ
นี่แม่นี่ บอยบอยมันมาถ่ายรูปก็ลูกมาถ่ายรูปก็นั่นนี่
พี่น้องว่า
เจ้าภาพรัก ว่าในนอนตัวหอดตีสองตีสาม
รักใด
นี่เลยเขาเจ้ากับน้องเขาของคนเนาะ
เออแล้วมาแต่เราต้องหอมอยู่นั่นน่ะ
อืม
มือสีเมียบ่ล่ะมือเนี่ย
ไปเอียง บอบอมันว่ามึงมารับอะไร
เดี๋ยว
ตัวเราไม่ยามไม่ยามจองมาสั่น
ยายเมียเด้อมาไกลแล้วเด้
เมื่อนนั่นระเบียบด้วยค่ะ
อยู่ไสอยู่เนี่ย
อยู่ดีแหละ
จะไล่สวนไปเนี่ย
มื้ออื่นฝนตกติ
เฮ้ยมาดิมันมาหอดขังเขาเลยแต่ว่า
บ่ตกดอกเออขันข่อยมาบ่ตกดอก
ถอดเป็นตามาก็ได้
เจ้าผู้ดีครับสบายไหมแล้วมันงามคักปะ
เดี๋ยวมาแก่จังไหนก็หมดได้เลย
เออ
อันนี้คือ
มามาถ่ายด้วยกันไหม
เรื่องของ
เออ แม่เจ้าภาพมาแต่น้องสองห้องแต่ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ใช้เบิ่งหัน
มีเมนูมานะครับมันกำลัง มกยังกินนี่
แม่ เจ้าฝันว่าจังใดจังใดที่ขาดผมสีนี่
ไม่ใช่
งบยังกินพนัส
อีหยังดลใจให้เจ้าใส่ที่คาดผมสีนี่
ภาพสวย เอาทายทายลูกเมียทาย
อ่ะ
ขอบคุณมากนะแม่พอกันนะแม่
เอาเบิ้งอยู่บ้านไทยแล้วแม่ก็เลยมาหา
โอ้ เออเออ
บัวว่ามายามดองมาสั่นเพื่อนมารับหนูว่า
อะ
ถ่ายถ่ายรูปก็มีระเบียบบอกไปแน่มื้อนี้ใจเกินร้อยอยู่หน้าเสียบอกไปแน่
เป็นหยังจังบ่มาเบิ่งเอาหัวหน้าเพิ่นปวดเพิ่นเมื่อยคือบ่มาบีบมานวดเอาแหน่
เนี่ย
คือว่าเป็นบอสเป็นบอส
มาเด้อมาฟังหมอลำใจเกินร้อยอยู่หน้า
คือว่าเป็นบอสใหม่
อยู่หน้าเสียกเด้อ เพื่อนอันบ้านน้ำท่ากันเด้อ
<laughs>
จะมาเดี๋ยวฝนสิตัวบอกเขาได้ไหม
บ่ตกหรอก
เอา
มาบ่ตกมันขังแล้ว
ออกจังใดเดี๋ยวนี้
ขึ้นมาสักก่อน
บอกไป
บอกฝน
โอ้ยเนาะ
คันว่าตกมันบ่ชินมันต้องตกให้มันชิน
เงืดหลาย
นวดนวดอีกเอียงเขาเหยียบอันไอ้อามเหยียบยี่แข้งอีกอามเอาลง
แม่ซีเจ้าตัวเป็นผู้นวดนะ
เหยียบอีก
แล้วเพิ่นว่าเราหลายหลายนวดละ
แล้วคุณเหยียบข้อนแล้ว
ไปนวด
บอกบอกมันเมียมันเมีย
ไปเมื่อย
คือว่าขาบาดเลยขาบาด
เสียนตายอยู่ไหนบอกเขา
เออ
จกลงไป อาบาดพวก
เป็นตาสั่งหายเด้อ
จะบอกเสียนตายไว้ดิให้จ่ายเงินดิ
ไปว่าแต่เย็นว่าผู้หญิงกายไก่ว่าน้ำเต็มตัวคือจะเรียกไปว่าเย็นเนี่ย
เออไม่ต้องห่วงหรอกเมีย ไม่ต้องถึงแต่ยางกายน้ำจะได้ค่อยแข็งเงินขึ้นได้หรอกค่ะ
เอ้ยข่อยว่าไม่แผลข่อยว่าเย็นเนี่ยข่อยอยากหัวเย็นข่อยคิดแต่เห็นมันข่อยเบิ่งไปไปเด็กน้อยขอน้อยมันก็กินน้ำเขา
โอ้ยเนาะ
ที่
เออขันหัวเจ้าว่าทายข่อยก็ไปเห็นจักเทียข่อยเห็นใส่จักเทีย ไปว่าขอบคุณหลายที่ใส่ข่อยเห็น
<laughs> เอาเอา
อันนี้บอกจะพาเราบอกบรรยากาศค่ะมาตกมาตกรุ่นได้กัน
บ่ตก
มันเป็นน้ำเมยซี่ว่าเมื่อน่ะไปเล่นยุโกตุมันข่อยขึ้นมาลงฝนฝนลงโดน เป็นน้ำเมยซี่แล้วเว่า
เออ เออเอา โอเคค่ะ
ไปเบิ่งบริหารวงมาจะได้เข้าใจว่าจะจะได้เด็กน้อย
คักอยู่ค่ะคักอยู่
เมื่อสบาย เด็กน้อยจะได้ใจไว้บ่ ฮะ อันมื้อนี้มื้อนี้มิตรรถจะเหมือนติ
แมน
ผู้เดียวอ่ะซื้อเจ้าผู้เดียวอ่ะ
แมน
โอเคพี่น้องคะ
เจ้าไปยังกระดอกกระเดียแต่จักขั้นทั้งเหมือนน่ะ
ยี่สิบ
เดี๋ยวให้อีแม่เล่า <laughs>
จะภูมิใจครับว่าเจ้ามีครับว่า จะภูมิใจครับว่า เจ้ารวยบักคักต่อหา
แม่เอ้ยแม่ปูสาดไปค่ะอันสิฟังล่ำมื้อแลง
โอ้ยก่อนนั่งรถรถคักก็เข้าไปเลี้ยงงัวพุ่นเบิ้งสะอาดที่พักหน้าเสียบตัวข่อยบ่ตกดอกฝนอยู่บ้าน
อ๋อบ่ไปบ่บ่อยากบ่คิดอยากไปปูสาดทางหน้าเนี่ยบ่ค่ะ
เอ้ยบ่ตาศาสตร์อยู่หน้าเสียบตัวข่อยดีบักคักสาดก็เมียงอื่น
อ๋อ เออเออเอา
สาดเจ้าบ่ระบือบ่ บ่ไปตีอยู่ข้างนอกอาจว่าฟัง ข้างในบ่กล้าตีดอก
เอาโอเค number one เหรอแม่จ๋า <laughs> คัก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 ไปแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวโทรหานาตีแล้วให้